อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแชมป์300 กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรากลับมากับรถ BMW ครับสองคันนี้บอกเลยครับว่าราคาดีแคมเปญดีจัดให้คุณได้ในราคาพิเศษแน่นอนครับ เรามาในส่วนของรถคันแรกของเราแล้วกันฮะ เป็น BMW X1 นะฮะ ย้ำนะฮะ BMW X1 สีน้ำเงินพิเศษหายากมาก ตอนออกรถเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะออกขาวดำสีบรอนซ์ แต่คันนี้มาพร้อมกับสีพิเศษครับ เป็นสีน้ำเงินครับ ราคา 659,000 บาท จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 500,000 ถึง 550,000 ครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า ฟรี warranty คุณ 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะ ซ่อมศูนย์ให้คุณ 1 ปีเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ทุนประกันเท่ากับมูลค่ารถที่คุณซื้อเลยครับ รถคันนี้เป็นสีน้ำเงินเดิมจากโรงงานตัวรถปี 2013 เป็น X1 เบนซินรุ่น S-Drive 1.8i ครับ รถคันนี้เดิมๆจากโรงงานการันตีให้คุณเลยครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมาย เพราะผมเองยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ รถคันนี้ล้อแม็กครับ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นซีรีส์ 225 50 17 ครับ สภาพใหม่ยางปี 20 เลยนะฮะอ่ะโดยรวมรถรอบนอกสีสวยไม่ต้องเก็บงานเลยฮะ พร้อมส่งมอบแต่ไฟหน้าเหลืองนิดๆ เดี๋ยวผมจัดให้เงาๆเลยนะฮะ เรามาดูส่วนของภายในฮะ อย่างแรกที่คุณต้องดูนะฮะ รถประตูเดิมจากโรงงาน หัวน็อตตรงประตูไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คนะฮะ ดึงลงมาเลยครับ เราไม่ได้ดึงกันนานแล้ว นิ้วไม่ค่อยดีนะฮะอ่ะผมจะดึงให้ดูแล้วกันฮะ เม็ดอาร์คเนี่ย dot อาร์คเดิมจากโรงงาน แสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการชนแบบนี้ฮะปั้งเข้าไปแน่นอนฮะการันตีครับ แล้วรถคันนี้ภายในสวยกิ๊บครับ เป็นสีครีมเดิมจากโรงงานพวงมาลัย multifunction เลขไมล์140,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถ body สวยภายในสวยเบาะหนังไม่มีขาดเบาะหนังไม่มีย่น รถไม่มีตำหนิในส่วนของภายในสวยจัดเลยนะฮะคันนี้เป็นสีน้ำเงินเดิมผมบอกว่าอย่างหนึ่งที่รถคันนี้สวยและมีเสน่ห์นะฮะเบาะเนี่ยเป็นเบาะสีครีม ปรับไฟฟ้าภายนอกน้ำเงินมันตัดกันแบบดูดีมากๆนะฮะ เปิดประตูหลังออกมานะฮะ เหมือนเดิมประตูหลังซอกเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครบหมดประตูทุกอย่างสวยจัดเบาะหลังนั้นไม่มีขาดเหมือนเดิมเลยฮะ เรามาดูในส่วนของฝาท้ายกัน เราเปิดฝาท้ายกันนะฮะ เราจะเจอโลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะฮะ แล้วก็ที่เปิดตรงนี้ไม่ขาดนะจ๊ะ แล้วก็ด้านหลังแบ็คไลท์เดิมจากโรงงานครบหมด แผ่นต่างๆ ที่มาจากโรงงานนี้เดิมหมด แผ่นกันสัมภาระเดิมโรงงานยังมีอยู่นะฮะ เอารถฝาท้ายไม่มีการแกะเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมจากโรงงานรอยอาร์คที่มาจากโรงงานเดิมหมดฮะ ซึ่งสบายใจได้แล้วว่าข้างหลังไม่มีชน งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือไม่ฮะไป เรามาดูส่วนของห้องเครื่องครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซิน 1.8i S Drive นะฮะ รถปี 13 คันนี้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะฮะว่าเป็น 1.8 ไม่ค่อยกินน้ำมันขับขี่ง่ายนะฮะ เครื่องยนต์ก็ตามวิกิพีเดียหรือ Google ได้เลยครับ แต่เป็นเครื่อง 1.8 เบนซินละกัน ฝาโปร่งมีการแกะขยับเพื่อเก็บสีนะฮะ หัวน็อตมีการแกะขยับหมดนะฮะ แต่รถน็อตอาร์คเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมด สติกเกอร์เบอร์บางจากโรงงานสีต่างๆ อยู่ครบหมดนะฮะที่เป็นสติกเกอร์บอกแผ่นสีนะครับ รถห้องเครื่องต่างๆนี่นะฮะตัวเบ้าโช้คเดิมจากโรงงานเลขตัวถังมีทุกอย่างอยู่ครบสามารถเช็ค VIN code ได้เลยนะฮะ รถคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 659,000 บาทเป็น BM X1 ปี 13 1.8 S Drive สีน้ำเงินเดิมจากโรงงาน เรา warranty คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะ ซ่อมศูนย์ BM ทั่วประเทศไทยไปเลยฮะ ในราคา 659,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 500,000 550,000 เท่านั้น ใช้เงินดาวน์แสนกว่าบาท ออกรถหล่อๆ นี่ไปขับได้แล้วนะจ๊ะ เราไปดูคันที่ 2 กันครับ คันนี้นะฮะ เป็น BMW Z4 G29 ฮะ รถคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงาน ไม่รวมเลขทะเบียนขายในราคา 3,390,000 บาทฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ2ล้าน8อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ รถคันนี้ปี 2020 BSI เหลืออีก 4 ปีเต็มครับ สบายใจได้ขับอีกยาวๆ คันนี้เลขไมล์40,000 กว่าโล การันตีเหมือนเดิมฮะ ไม่มีการชนหนักผิดความจำนั้นตัดต่อและผิดกฎหมายฮะ ทางผมได้ยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไป รถคันนี้เป็น M Sport ครับ เบรก M ล้อ M ครับ part M รอบคันเป็นรุ่น 3.0 นะครับ เบาะแดงสีดำรอบนอกสวยครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่าเมื่อรถใหม่ป้ายแดง 100%ใส่ป้ายแดงคุณยังไม่รู้เลยว่ามันคือรถมือสองครับ รถคันนี้signature มันเป็นหลังคาเปิดประทุนผ้าใบลดน้ำหนักทำให้รถคันนี้ขับขี่ดีฮะ เรามาดูส่วนของภายในกันนะฮะ ซอกในเดิมจากโรงงานการันตีเลยครับไม่มีการชนหนักมีการชนน้ำตัดต่อพวงมาลัย multifunction จอ COMAND ครบหมด แสดงผลเป็นแบบ LCD อย่างสวยอะพวงมาลัย multifunction ไม่พอนะฮะ มีปุ่ม iDrive หัวเกียร์คริสตัลนะฮะ เบาะหนังแท้ตัวท็อปเป็นสีแดงตัดลาย diamond cut มีรองน่องครบหมดนะฮะ ออปชั่นเต็มหลังคาเปิดประทุนไฟฟ้า อันนี้คือ signature ของมันเลยนะฮะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันฮะ ด้านหลัง shape ของมันสวยจัดเลย สวยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายโลโก้ต่างๆรถคันนี้พร้อมใช้ครับ เดี๋ยวเราเปิดในส่วนของด้านท้ายดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ คันนี้มีกล้องถอยอะไรครบหมดนะฮะ รถฝาท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อซอกในเดิมครับเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะ ไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นรถสภาพสวยมีกล้องถอยมือเปิดไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะเอารถสวยจัดคันนี้จริง ๆ แล้วไม่ต้องดูหรอกหาที่ติมันลำบาก มันคือรถใหม่ป้ายแดงดีๆนี่เองครับ แต่เราต้องไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ BMW Z4 G29 คันนี้นะฮะ ออกแบบมาเป็นแบบ Sport Roadster นะฮะ เครื่อง Twin Power Turbo นะฮะ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่น 30 ให้แรงม้าที่โอเคเลยขับขี่ดี จนคุณไม่คิดเลยว่าโหถ้ามันมีเครื่องที่รุ่นใหญ่กว่านี้ที่ราคา 5 ล้านกว่าจะเป็นยังไงเนาะแค่นี้ยังขับดีขนาดนี้เลยนะฮะ แต่เราขายรถเราไม่ได้บอกสเปคของรถแบบรีวิว แต่เราขายรถให้คุณดูว่ารถคันนี้น่าซื้อขนาดไหนนะฮะ ฝาโปร่งไม่มีการแกะขยับเม็ดอาร์คเดิมแผ่นกันความร้อนเดิมสติกเกอร์เดิมจากโรงงานโครงในเดิมเม็ดอาร์คเดิมแต้มสีเดิมจากโรงงานครบหมด รถศูนย์ BSI ครบหมดนะฮะมอกอยู่ครบหมดสำหรับใครสนใจ BM คันนี้เป็น BMW Z4 ปี 2020 ครับ ราคา 3,390,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้2ล้าน8ครับ รถ BM X1 ครับ ราคา 659,000 บาท P13 ทั้งคู่ครับ มี warranty ให้หมด คันนี้เป็น warranty จากที่300 Garagelife Showroom ซื้อ warranty กลางดูแลคุณ 1 ปีเต็มครับ เครื่องเกียร์ ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศไทยทุนประกันเท่ากับมูลค่ารถ ส่วนรถคันนี้ยังเหลือ BSI ให้คุณอีก 3 ปีกว่าแล้วกัน สบายใจได้ เข้าศูนย์ได้ครบหมดนะสำหรับใครที่สนใจรถทั้ง 2 คันนี้ ติดต่อเลยนะฮะ 0852504444 ย้ำอีกหนึ่งรอบฮะ 0852504444 นะฮะ และ Line Official ของโชว์รูม @30_garagelife ครับ รถทั้ง 2 คันที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะ การันตีทั้ง 2 คันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไป ซึ่งสบายใจได้และมี warranty หลังการขายคุณทั้ง 2 คัน สามารถโทรจองออนไลน์ได้ตามเบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะสำหรับผมได้แชมป์300 ไปก่อน สวัสดีฮะอยากให้คุณมาลอง
อยากให้คุณมาลอง300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garagelife คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ